เอาละครับก็สวัสดีคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วนใน channel กันเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Saint Seiya EX นั่นเองนะครับวันนี้ก็ เราจะมาทำการสุ่มตู้ซากะมืดกันสักหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเพชรอยู่ 6,583 เม็ดนะครับ ก็สามารถสุ่มซากะได้ 20 โรพอดีเลยนะครับ ก็นี่นะผมเตรียมมาพอดีเลยนะครับไป ซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ 20 ใบนะครับ ก็เหลืออีก 5 ใบนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ค่อยซื้อเพิ่มนะครับ ก็ขอให้ได้ภายใน 20 ใบนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่เราทำการสุ่มไปใช่ไหมนิดนึงก็แล้วกันนะตอนแรกว่าจะไม่พูดแล้ว ผมก็ได้แอบไปสุ่มนอกรอบเพิ่มมา10 โลนะครับ ก็ได้เป็นนางส่วนของคามิวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง พูดไปใครจะเชื่อผมสุ่มได้คามิว3ตัวติดอะ ได้คามิวมา3ตัวติดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ กดการันตีไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตู้มาตรฐานตรงนี้เนาะ ก็ขาดอีก19 โลนะครับ จะสามารถเลือกตัวละครได้1ตัวนะครับ ก็มีเล็งๆไว้แล้วล่ะนะครับ ที่เล็งไว้ก็คงจะเล็งเป็นหมู่ไว้นะครับ เพราะว่าผมลอง นั่งดู skill ดีๆแล้วเนี่ย จริงๆอ่ะเจ้า อโฟดิตี้เก่งนะ แต่ผมมองว่ามูน่าจะเก่งกว่า เพราะว่าเขาสามารถมี skill กางโล่ให้กับเพื่อนได้นะครับ พวกแบบเนี้ยกางโล่ได้แล้วก็เลยคิดอยู่ว่าน่าสนใจนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปิดเจ้าซากะมืดกันหน่อยละกันนะครับ 20 ใบเนาะก็ตัวละครในตู้มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตัวหลักเป็นซากะเนาะ รองลงมาก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับเรดมาร์นะครับ หรือว่าที่มันเป็นปูใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะตามในเรื่องนะเป็นปูแล้วก็มี แรปริคอนนะครับ ตัวนี้นี่คือจำได้ดีเลยแอคคาลิเบอร์ ชื่อท่านี่คือแบบจำตราตรึงใจนะครับซับหัวแบะนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยนะครับ ก็คือไอโอลอสนะครับ ก็นี่นะถือธนูนะครับ คือ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีแล้วว่าธนูกับผมนี่คือเป็นอะไรที่ถูกใจกันมากๆเลยนะครับ ก็คือพูดจริงๆว่าอยากได้ไอโอลอสมากกว่าอยากได้ซากาอีกนะ <laughs> มันเท่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าใครเก่งสุดในตู้นี้ก็คงเป็นซากะนะครับ รองลงมาก็ไอโอเลียนะครับ แล้วก็ไอโอลอสสกอร์เปียนประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นแลบคอนกับทางส่วนของปูนะถ้าที่ผมลองดูมานะครับ แต่ก็อยากได้มากที่สุดก็คงเป็น3ตัวนะครับ ซากะ ไอโอลอสแล้วก็ไอโอเลียนะครับ สักตัวหนึ่งก็ได้นะ ในคลิปนี้ขอสักตัวหนึ่งอะมา ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โลแรกหน่อยก็แล้วกันนะครับครับมาที่ฐานจังหวะนี้ปัดเหรียญขึ้นไปเลย ปึ๊บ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 จุ๋มลงไปหนึ่งทีแล้วเด้งขึ้นมาจังหวะเอ้ยทำไมเสียงมันนิ่งจังวะ วิ่งเฮ้ย เดี๋ยวนะอุ้ย แล้วลงมาเป็นสีทองจังหวะนี้แต่ประเด็นคือผมรู้สึกว่าเสียงเกมหายปะอุ้ย ลงมาเป็นตัวใหม่
私はカメレオン星座ジュニ。
เดี๋ยว
アンドロメダ星
ผมข้ามมันนี้ก่อนเลย คนดู ขอซากะได้ไหม โอ้โห โอเค ได้เป็นสกอร์เปียนมานะครับถือว่าเอาเรื่องอยู่นะสกอร์เปียนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ tier สูงสูงเลยนะครับ ก็คือสูงมากนะสำหรับเจ้าสกอร์เปียนนะครับ ก็ได้เป็นมิโรนะครับในรอบแรกนะ เป็นตำแหน่ง carry ด้วยนะครับ ตรงนี้โอ้โหเมื่อกี้นี่คือแบบใจหายแวบนะเผินมา roll แรกทองเลยอะ ถือว่ามาได้ค่อนข้างดีนะครับ อีกสักตัวหนึ่งไป สักตัวหนึ่งซากะ ไอโอลอสไอโอเลียสักตัวหนึ่งเปิดไป ปึ๊บ ขอแล้วนะอาเทนาจงมอบแสงสีทองให้ผมอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ แสงสีทองจังหวะนี้มีเสียงมีเสียง ปิ้ง ปิ้งเออนี่แหละนี่แหละมาแสงสีทองแสงสีทองแสงสี ไม่มีทองเกลือ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยนะคนดูรอบนี้ก็เกลือไปตามระเบียบนะครับ ก็เรียบร้อย โอ้ย เฮ้ยแต่ถือว่าได้นะ เราได้เป็นในส่วนของเจ้าสกอร์เปียนมา1ตัวใช่ไหม ถือว่าไม่แย่นะใครรับใคร add มาโอเครับไปก่อนนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์30นะคนดูใครเล่นด้วยกันก็ add มาได้นะครับ ตามนี้เลยนะคนดูชื่อSuaNoyนะ ก็เซิร์ฟเวอร์30ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ได้เจ้าสกอร์เปียนมาใช่ไหมไหนดูซินี่สกอร์เปียน ยังไม่ได้อ่าน skill นะดูซิ skill นี่เป็น skill ตีโจมตีทั่วไปปุ๊บสร้างความเสียหาย2ครั้งใส่ศัตรู ใกล้ที่สุดพลังจิต ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเดี๋ยวผมหาเวลามารีวิวให้ก็แล้วกันไปก่อนเดี๋ยวเราอัพก่อนแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัพไปเลยแล้วก็
望み通り相手をしてやるぞ。
อัพไป ปราบเข้าให้ขึ้นบวก2ไปนะครับตรงนี้ยังอัพดาวไม่ได้นะต้องการใช้อีก1นะครับก็
この神父の毒針で
ก็ยังดีนะก็ยังดีได้เป็นตัว top tier มาเล่นนะครับในเซิร์ฟนี้แล้วก็ได้ตัว SSR มาตอนนี้4ตัวนะครับถ้าเกิดนับตัวซ้ำด้วยก็เป็น6ตัวแล้วนะครับที่เรามีกันในคลิปนี้เนาะ มาเดี๋ยวเราจัดทีมกันสักหน่อยไหมเจ้าสกอร์เปียนนี่คือควรแทนใครดีแทนนี่ไหม โอเคอ๋อนี่ไงปลดล็อก เขาเรียกว่าอะไร ปลดล็อกทางส่วนของ combo combo คู่กับเจ้าคามิวด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะผมใช้เป็นทางส่วนของ เซย่ายืนเป็นแทงนะเพราะว่าเราไม่มีตัวแทงเนาะจะใช้ชิริวก็ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่าชิริวมัน ยัง2ดาวอยู่นะครับแล้วก็ตัวอื่นผมยังไม่ได้ปั้นมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาตัวปั้นมาใช้แทนละกันนะเอาเป็นว่าใช้เซย่าไปก่อนนะตอนนี้พลังทีมก็ประมาณ130,000นะครับ มาเราบันทึกข้อมูลกันโอเคเดี๋ยวบันทึกข้อมูลตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้า arena นะครับเดี๋ยวเรามาลองสู้ดูสักหน่อยไหม ผมก็เพิ่งเปิด arena ได้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็เลยตัดสินใจอัดคลิปนะเพราะว่าเพชรเราครบพอดีนะ ลองสู้กับใครดีคนนี้อันดับ 8,300 ป่ะลองสู้ดูน่าจะเป็นบอทหรือเปล่าคิดว่าน่าจะเป็นบอทนะครับเพราะว่า เวลเรามันยังน้อยอยู่นะครับตรงนี้เนาะ
ここまで来た
โอเคใส่เข้าไปก็เพิ่ม combo เข้ากันและกันเพิ่มพลังโจมตีและความเร็ว
もはや戻ることはできん。
skill 12% เว้ยเฟี้ยวเนี่ย โอเคเอายืนกลางอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ลุยกันดีกว่า Let's go เนี่ยชูร่าเจ้าแอคคาลิเบอร์ใช่ไหมตัวนี้ชูร่า มาเข้าสู่การต่อสู้ตรงนี้ทำการคูณ2ไปเลย พอยชั่นต่อยมา1ทีจังหวะนี้ทีมเราสวนไป หมัดมังกรพังอาจโลกัน อ้าวเสียยากกูตาย เสียยากผมนอนเฉยเลย คือทีมเขานี่คือ skill กันแบบยับยับทีมเรานี่คือยังไม่ได้ skill เลยนะตีธรรมดาชนะแล้ว damage เยอะสุดเป็นสกอร์เปียนเหรอไหนผมขอดู damage สิ damage เยอะที่สุดในทีมเป็น เจ้าอโฟดิตี้นะครับ 11,000 แล้วลองมาเป็นสกอร์เปียนนะครับก็ ฮิวไป 2,000 อันนี้ฮิวไป 1,000 นะครับเฮ้ยถือว่าเฟี้ยวเนี่ยทำเป็นเล่นไป ผมยังไม่ได้ทำมันนะให้เลยผมยังไม่ได้ทำคอสโมให้กับเจ้า สกอร์เปียนเลยใช่ไหม คือมันปลดล็อกระบบใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งก็คือเป็น ตัวนี้นะครับครอสนะครับก็คือให้เราสร้างได้เนาะ ไหนๆก็แวะเข้ามาแล้วผมสร้างหน่อยละกันนะคือยังไม่ได้สร้างเลยตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้ให้เผื่อ สุ่มเล่นๆแล้วฟุกได้ซากะอะไรงี้นะครับ ต้องบอกคนดูก่อนนะว่าเซิร์ฟเวอร์30นี่คือผมอาจจะไม่ได้ปักหลักอยู่แบบ 100% นะครับคือผมเข้ามาใช้คำว่าชิมลางเนาะ เหมือนเป็นการมาชิมลางกันนะครับก็ ถือว่าเราได้รู้แล้วล่ะครับว่ารางเกมนี้เป็นยังไงนะครับก็นี่แหละ20โลกูแตก 20 โลเราแตกนะครับตรงนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่อีก15ใช่ไหม อีก15ก็ต้องเป็นประมาณ 3,000 เนาะ 3,000 มันต้องใช้เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูสิ 3,000 ถ้าเกิดเราจะเติม โอ้ถ้าเกิดจะเติม 3,000 นี่ก็หนักอยู่นะ ก็ประมาณ 1,500 เนาะ ซึ่งเรายังไม่เติมแน่นอนแหละนะครับไม่ใช่แล้วหรอกเปลือง เปลืองโดนการันตีหนักเกินนะครับ เดี๋ยวเราไปลุย arena กันต่อดีกว่านะครับก็แวะเข้าไปอัพคอสโมมานิดๆหน่อยๆเนาะอันนี้อันดับ 6,900 นะครับ ไปสู้ไปนะคือสู้อันดับใน arena นี่มันก็ได้ด้วยนะอันนี้ชากะนะลืมบอกว่าจะมีซากะกับชากะนะคนดูมันคือคนละตัวนะซึ่งถ้าเกิดว่าผมออกเสียงผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคือมันใกล้เคียงกันมากนะ โอเคไป ได้เพชรมาอีก200เอ้ยได้เพชรอย่างเยอะ ลอง refresh ไหม ตอนนี้คือ5615 refresh ไปเอ้ยอันดับ เยอะขึ้นนะแต่ว่าพลังเยอะอยู่แล้วเนี่ย พลัง140,000เลยเราจะสู้ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวผมอัพคอสโมก่อน ผมไปอัพคอสโมก่อนเดี๋ยวสู้ไม่ได้ไม่ใช่ไร เดี๋ยวสู้ไม่ได้แล้วเขาล้อ ปืบโอเค อันนี้น่าจะครบแล้ว โอเค อันนี้คอสโมเต็มแล้วไปตัวนี้ต่อ ปืบ ปืบปืบโอเค อัพคอสโมไป ปืบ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 โอเค มา ทะลวงคอสโมป้าบขึ้นเวล10ป้าบขึ้นเวล15โอเค ได้พลังมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปลดให้อาทีนาด้วยนะ
私には。
ตัวนี้คือเป็นตัวที่เก่งมากนะ เจ้าอาทีนาเพราะว่าเป็นตัว heal แล้วก็ ลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับเนาะมันสามารถอัพขึ้นขั้น SSR ได้ด้วยนะครับเจ้าอาทีนาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปอัพกันต่อสักหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตี arena กันต่อนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปอัพกันเอา อัพไม่ติด โอเค มาละ โอเค ประมาณนี้ส่วนเจ้าเซย่านี่ผมน่าจะไม่อัพนะครับ
私には
เพราะว่า
この世に邪悪がはびこると
มัน ใช้ชั่วคราวอะ
現れるという希望の戦
โอเค ขึ้น3ดาวเรียบร้อยสำหรับเจ้าซาโอริหรือว่าอาเทนานะ โอเค ผมว่าจะดูตัวแท้งตัวใหม่อยู่ ตัวแท้งที่ควรเอาเข้ามานี่คือเป็นตัวนี้ไหม
まだわからんのか。
อันนี้เป็น
貴様が強くなるために足りないものが。
นักรบต่อสู้ระยะใกล้น่าจะเป็นคล้ายๆกับเซย่าปะ เซย่าโอเค เป็น fighter เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งเลือกตอนอยู่ข้างนอกแล้วกันนะครับ พวก fighter ต่างๆที่จะเอาเข้ามาแทนเซย่าแล้วก็ตอนนี้เล็งๆไว้3ตัวนี้แหละ เพราะว่ามีแค่3ตัวนะครับ <laughs> โอเคไปสู้สักหน่อยละกันนะ ตอนนี้พลังเรา150,000แล้วพลังเยอะกว่าแล้วมาสู้ได้ แต่ชนะไหมไม่รู้นะ พลังเยอะกว่านี้ไม่ได้แปลว่าชนะนะ เราเอาขู่ไว้ก่อน เราต้องเชื่อมั่นในสกอร์เปียแล้วก็อโฟดิตี้ที่เราปั้นมานะครับ ส่วนคามิวนี่ก็คือตามเวรตามกรรมแล้วกัน
あなたは一人ではない。
ซัดมันเข้าไป แล้วผมอยากเห็น skill ตัวละครฮะ มาพิกาซัสหมัดดาวตก อันนี้เห็นบ่อยแล้ว ข้ามก่อน อันนี้เห็นบ่อยแล้ว ผมอยากเห็นของสกอร์เปียนอ่ะ เข้าไปที่ฐานของอาทิน่า ข้ามไปก่อน โอ้โห ทีมเขานี่คือ skill แล้วมาแล้วไงจังหวะนี้ คามิวทีมเรา คามิว จังหวะนี้ยังไง คามิว ฉีดไปหนึ่งที 3,500 damage แล้วก็ติด freeze ไป ติด freeze ไปแถวหลัง แล้วทีมเขาจังหวะนี้กลางโล่มาหนึ่งทีข้ามเลยแล้วกันไม่ดูหรอก พีกาซัสหมัดดาวตก ปึ๊บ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 ไม่เข้ามาแล้วบัดดี้โรสจากทางส่วนของอโฟดิตี้นะปาดอกกุหลาบปิ้ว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 ไปหนึ่งที ปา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  damage 6,800 damage เลยนะครับ ตรงนี้ก็ลงไปนอนเท้งเต้งกัน แล้วมาแล้วสกาเลต ดีเกิลใช่ไหมเมื่อกี้ดูอ่านไม่ทันนะครับโจมตีไป แล้วก็สกาเลต ปัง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  ตูม อย่างเท่ อย่างเท่แต่โคตรเบา damage เดียวนะครับคนดู โอเคเดี๋ยวเราทำการเปิด ข้ามแอนิเมชันเลยก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับสู้ไป
命
ปาบปาบ
の源から湧き上がってくる愛の力。
ปาบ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  เรียบร้อยปิดเกมไป
何、
นี่แหละอย่างเท่ไหนดู
あなたも私の美貌の虜なの。
damage สิ damage ทำไปโอ้โห damage อย่างเยอะนะ 44,000 เลยเหรอสำหรับเจ้าอโฟดิตี้นะครับรองลงมาก็เป็นคามิวใช่ไหมแล้วก็เป็นสกอร์เปียนนะครับ damage อย่างเยอะนะ ตรงนี้นี่คือผมมีแผนจะปั้นทางส่วนของเจ้าอโฟดิตี้อยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็ มันมีแจกในทั้งส่วนของ login ด้วยนะครับคนดูคือจะมี login ตรงนี้นะครับ login 7 วันเนาะ login 2 วันจะได้เป็นทั้งส่วนของ Afrodite ก็คือวันพรุ่งนี้สามารถทำขึ้น3ดาวได้นะครับแล้วก็ในที่ให้เลือกนะสามารถเลือกได้1ตัวใน login 7 วันนะครับแล้วก็ login 14 วันเลือกได้อีก1ตัวนะครับก็อาจจะเลือกเป็นมูมานะครับสำหรับทางส่วนของตัวละครที่ผมจะเล่นเนาะก็คือมูมันค่อนข้างเก่งนะครับ ประมาณนี้ส่วนในที่สุ่มตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เลือกนะครับก็ มีมูนะมีมูมีชีริวที่ผมลองสุ่มมาเนี่ยมีมูนะครับแล้วก็ ชีริวน่าจะอยู่ roll ที่8วะจำไม่ได้ roll ที่8 roll ที่9ด้วยครับเนี่ยมีชีริวนะครับก็เดี๋ยวค่อยเลือกกันแล้วกันนะรอสุ่มอะไรให้เสร็จสับก่อนเนาะ ไปลุย arena กันให้ครบหน่อยละกันนะอีก2รอบนะ4 7โอเคได้4 6ไปเดี๋ยวผมทำการข้ามเลยก็แล้วกันนะเราสู้กันแบบเร็วๆเนาะเพื่อเอาเพชร มานิดๆหน่อยๆนะครับ ไปเข้าสู่เกมเร็วแล้วก็ข้ามไปเลย เรียบร้อยก็ชนะไปนะครับ
何、あなたも私の美貌の虜なの。
MVP ก็น่าจะเป็นทางส่วนของ อโฟดิตี้แหละเนาะมันตัวตีหมู่นะ damage 50,000 เลยอะอย่างเยอะ โอเคได้เพชรมาอีก200นะครับตอนนี้ 4,100 3,900 3,800 แล้วก็ 3,800 โอเค พลังอุ้ยพลังเยอะอยู่นะทำเป็นเล่นไป สู้ได้ปะลองดู ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะพลังเขาเยอะกว่าเรานี่คือ10,000 20,000เลยนะเมื่อกี้ ไหวปะเนี่ย ลองข้ามดูสิเอ้ยไหวเฉยเลยเฮ้ยเป็นไง
あなたは一人では。
โดนสกอร์เปียนผมเล่นงานไปดิ สกอร์เปียนทำ damage ไป 33,000 เลยนะอุ้ย damage เดี่ยวอย่างแรงอะ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับก็ได้เพชรไปอีก200นิดๆนะตอนนี้เป็นเพชร 1,500 แล้วนะครับก็ฟื้นขึ้นมาประมาณ 1,000 ได้เนาะ อ่ะรับไป เปรียบโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีโดยประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะก็แวะเข้ามาสุ่มทางส่วนของซากะมืดให้คนดูนะครับแล้วก็มาตี PVP นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปในวันนี้กันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็รอติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย